คุณตั้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อา เชิญเลยครับ เรื่องของคุณเองเลยไหม?
อันนี้เป็นเรื่องของน้องชายแท้ๆเลยค่ะ
ได้คุณตั้น
มา
เรื่องราวเป็นยังไงคะ
จัดมา
เรื่องนี้นะคะ เกิดขึ้นประมาณเมื่อสิบปีที่แล้วค่ะ ตอนนั้นทั้งครอบครัวเลยทำงานอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ครับ
อืม
ตัวตั้นเองแฟนแล้วก็แม่น้องชายค่ะ ที่บริษัทเดียวกันค่ะ
ค่ะ
น้องคนนี้ค่ะ มันเป็นคนที่แบบว่ามีจิตสัมผัสเซนส์พิเศษหน่อยค่ะ ที่ตรงไหนถ้ามีวิญญาณอะไรจะเจอก่อนเพื่อนนะคะ
อืม
อืม
น้องชายค่ะเขาพักอยู่กับแม่สองคน ตั้นก็พักพักอยู่กับแฟนอีกตึกหนึ่งนะคะ อยู่คนละที่นะคะแต่ไม่ห่างกันมากมันก็อยู่ตึกเดียวกันกับแม่มาหลายเดือนแล้วนะคะ
อืม
แต่ไม่เคยเจอเรื่องอะไรผิดปกติเลยค่ะแต่มีคืนหนึ่งคืนนั้นอ่ะ
ค่ะ
อากาศมันร้อนมาก น้องมันบอกว่าร้อนอบอ้าวก็เปิดพัดลมนอนกำลังจะเคลิ้มหลับเขาก็ถอดเสื้อนอนเพราะมันร้อนก็ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวนอน
อืม
แล้วทีนี้มันมีผมอะค่ะ มาพัดโดนตรงหน้าตรงตัวเขาเขาก็นึกว่าผมแม่เขาว่า
อืม
อืม
จะลุกจะลุกไปเปลี่ยนที่นอนนะคะแต่เขาลุกไม่ได้เหมือนเหมือนเขาโดนผีอำอะค่ะ
ครับ
อืม ๆ
ก็เอ๊ะเป็นอะไรนอนอยู่เฉยๆทำไมลุกไม่ได้ แต่ห้องมันมืดนะคะเพราะเขาปิดไฟนอนแล้ว
อืม
ไอ้ที่เขากระดุกกระดิกได้คือมีมีแค่มืออะค่ะแขนแล้วก็มือตรงเนี้ยเขาก็จับจับผมอะค่ะเขาก็ลูบลูบลูบไปจับไปตามเส้นผมอะค่ะ
อืม
อืม
แล้วเขาไปเจอหัวคน
อืม
เป็นเป็นหัวที่นอนซบอกเขาอยู่อะค่ะ
ค่ะ
อืม
เขาก็ตกใจ เพราะว่าน้องอ่ะ มันมันเห็นผีบ่อยก็จริงนะคะแต่มันอ่ะกลัวผีมาก แล้วจับลูบๆไปเขาไปเห็นหัวของใครก็ไม่รู้มานอนอยู่ซบอกมัน
อืม
มันจะตะโกนร้องก็ไม่ได้ พูดไม่ได้กระดุกกระดิกไม่ได้ จะร้องให้คนช่วยยังไงก็ไม่ได้ ตัวที่นอนซบอกน้องอยู่อะค่ะ
ค่ะ
เขาเขาไม่ใส่เสื้อด้วยนะคะที่น้องพูดนะคะ
อ๋อ
<laughs> แบบว่ามันนอนซบอกเหมือนคนรักอะค่ะ นอนกอดน้องแล้วน้องมันก็ไม่ใส่เสื้อแล้ว ที่มากอดมันเขาก็ไม่ใส่เสื้อเหมือนกัน มันสัมผัสได้เพราะว่า
อืม
อืม
ผิวมันผิวอะค่ะ
อืม ๆ ๆ
มันก็ยิ่งตกใจไปใหญ่ แล้วทีนี้มันก็คิดได้ว่าเออ มือมันอะยังขยับได้อยู่นี่ มันก็เลยเอามือทุบพื้นนะคะ
อืม ค่ะ
ที่จะได้ให้แม่ได้ยิน
อืม
ทีนี้มันก็เป็นผลนะคะ แม่แม่ก็รู้สึกว่าผิดปกติอะค่ะ ก็เลยมาปลุกน้องชาย
ค่ะ
อืม
อ่า พอมาปลุกแล้วมันก็สะดุ้งตื่นขึ้น มันก็ลุกขึ้นไปเลยค่ะไปเปิดไฟด้วยความกลัวเนาะ
อืม
แม่ถามว่าเป็นอะไรทำไมนอนดิ้นจังเลย
อืม
มันก็ไม่พูดเพราะมันยังกลัวอยู่ มันก็เลยบอกแม่ว่า ผมขอเปิดไฟนอนนะแม่แม่ก็ไม่เป็นไรอ่ะก็เปิดไฟนอน
อืม
พอรุ่งเช้ามา ก็เล่าให้แม่ฟังว่า มีผู้หญิงนะมานอนกอดมันนะมาซบอกนอนกอดเหมือนกับรักชอบพอมันอ่ะ
อืม
อืม
แม่ก็เลยบอกว่าเออถ้างั้น ถ้าวันหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปหาวัดก็แล้วกันจะพาไปหาพระไปไปวัดไปทำบุญนะแม่ก็พูดแค่นั้น
อืม
แล้วปากต่อปากนะคะ เพราะว่าตึกนั้นอ่ะ ก็ทำงานที่บริษัทเดียวกัน เรื่องมันก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว
ค่ะ อืม
ครับ
ทั้งบริษัทเลยค่ะ
อืม <chuckles> แป๊บเดียวรู้กันหมด
พอรู้แล้วอาจารย์ที่อยู่บริษัทนะคะซึ่งอาจารย์เป็นเป็นพราหมณ์นะคะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็ดูดวงให้น้องเขาก็บอกว่าปีนี้น้องดวงตกนะก็เลยเจออย่างนี้
อืม
ไม่ช่วยอะไรมากเพราะว่าท่านก็ไม่ชำนาญเรื่องนี้
อืม
น้องมันก็เจอมาเรื่อยๆนะคะอ่าเจอมาเรื่อยๆจนมันทนไม่ไหวแล้ว
อืม
บางครั้งมันก็มานอนที่บ้านตั้นนะคะมานอนที่ห้องพี่สาวแต่พอมานอนห้องก็เขาเขาไม่ตามมาเลยนะคะตามมาไม่ได้
ค่ะ อืม
ท่านก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผีมันถึงเข้าห้องพักได้ทั้งทั้งที่หน้าห้องพักแต่ละที่ก็มีศาล
อืม
ก็เลย
อืม
ๆ
สงสัย
อืม
ทีนี้เรื่องไปถึงหูของลุงเป็นพนักงานขับรถนะคะลุงเขาก็มาเล่าให้น้องฟังว่าผีตานีนะเขาบอกอย่างนี้น้องก็สงสัยอะลุงทำไมรู้ว่าเป็นผีตานีเพราะว่ามาก็ไม่ได้เห็นหน้าตาน้องพูดอย่างนี้
ค่ะ
ลุงบอกว่ากลับไปห้องพักน่ะไปดูนะที่ข้างห้องพักน่ะเพราะว่าเขาปลูกกล้วยตานีไว้ติดห้องพักเลยแล้วต้นกล้วยอ่ะปีอ่ะมันมีสองปีนะเครือ
อืม
อืม
นึงอ่ะลุงบอกว่าของพี่น้องคนพี่อ่ะมานอนกับลุงทุกคืนลุงพูดอย่างนี้
อืม โอ๊ย
อุ๊ย
ลุงเขาไม่กลัวเขาเขาบอกว่าทั้งสาวทั้งสวยและอีกอย่างลุงก็ถูกหวยบ่อยด้วยอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
ไอ้น้องอ่ะมันเพิ่งอายุแค่ยี่สิบกว่าๆเองตอนนั้นอ่ะมัน
อืม
เออ
มันกลัวมันบอกสวยขนาดไหนก็ไม่เอาหรอกมันบอกว่าเป็นผี
อือ ๆ ๆ
แต่ก็อยากจะบอกนะคะว่าโดยส่วนตัวน้องเป็นคนเจ้าชู้มากผู้หญิงเห็นผิด
อืม
อ๋อ ดึงดูดแม้กระทั่งจิตวิญญาณ อย่างเงี้ยเหรอ?
คิดว่านะคะเพราะส่วนมากที่น้องเจอมีแต่ผีผู้หญิงไม่ค่อยมีผีผู้ชาย
อืม
อ๋อ เหรอตายแล้ว
ก็เหมือนเขามาหลงรักน้องชายคุณตั้น อย่างงี้
แต่เขามีลูกมีเมียแล้วนะคะแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะเพราะเมียลาคลอดกลับไปอยู่บ้าน
อ๋อ
อืม
เออ ๆ อ้าว แล้วสุดท้ายคือเราแก้ยังไงอะคะคุณตั้น
แม่แม่พาไปวัดนะคะเป็นไม่ใช่วัดสิเป็นสำนักสงฆ์
อืมอ๋อแล้วเขาก็แก้ให้
อืม
หลังจากนั้นน้องก็ไม่เจออีกเลย
เขาให้น้ำมนต์มาดื่มแล้วก็อาบค่ะ
อืม
อ๋อ เหรอ
แล้วหายไหม?
แต่แต่น้องก็ไม่เจอนะคะอาจจะเป็นเพราะน้ำมนต์ด้วยหรือว่าเป็นเพราะเพื่อนของแม่ที่อยู่ตึกเดียวกันเอาเสียงพ่อแก่ค่ะไปที่ต้นกล้วยตานีเขาก็ไปทำพิธีอะไรของเขาก็ไม่รู้นะคะแต่มีคำพูดนึงเขาพูดน้องจำได้เลยค่ะเขาพูดว่าถ้าไม่เลิกมายุ่งกับน้องคนนี้นะถ้ายังมาวุ่นวายจะตัดต้นทิ้งเขาขู่ไปอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม อ๋อ
อ๋ออืม
อื
อา อานี่ก็เป็นประสบการณ์นะที่มาแชร์กันนะ
ม ๆ ๆ
อังคารคลุมโปง